เบส คำสิงห์ อวดภาพหวานคู่ตงตง เดอะสตาร์ ต้องบอกเลยว่าเบส รักษ์วนีย์ลูกสาววีรบุรุษเหรียญทองสมรัก คำสิงห์นั้น นอกจากจะสวยแล้วยังมากด้วยความสามารถอีกด้วย เก่งขยันจนสามารถหาเงินเข้ากระเป๋า ซื้อบ้านซื้อรถได้ แถมยังได้รับโอกาสดีจากผู้ใหญ่ ขึ้นแท่นนางเอกหนัง นางเอกละครอีกด้วยโดยล่าสุดสาวเบสได้รับบทเป็นนางเอกเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ประกบคู่กับพระเอกดาวรุ่งลูกรัก ตงตง กฤษกร งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีสปาร์กกันนอกจอหรือเปล่า แต่ภาพล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มตงตง ก็ทำให้ชวนคิดไม่ได้ว่ากับภาพคู่สุดสวีทหวาน กับแคปชั่นหยอดอีกว่า แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ เผื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกลก็ทำเอาเพื่อนๆแฟนๆแห่กดไลค์คอมเมนต์ถามกันรัวๆว่าสรุปแล้วยังไง เปิดตัวแฟนหรือเปล่า เป็นลูกตลกที่นอกจากจะมีความสามารถและเก่งเรื่องการทำคอนเทนต์แล้ว เธอยังเป็นสาวที่สวยมากๆเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์สามล้านซับสามารถทำเงินได้หลักแสนเลยทีเดียว สำหรับสาวเบส คำสิงห์นั้น ลูกสาวคนเก่งของนักมวยฮีโร่ของไทยสมรัก คำสิงห์ สาวจากมหาวิทยาลัยรังสิตเรียกว่าเป็นทายาทนักมวยที่เรียกว่าสวยและมีผู้ติดตามมากมายเลยทีเดียว โดยความสวยของเธอนั้นทำให้เธอผ่านเข้ารอบ ห้าสิบ คนสุดท้าย ในเวที Miss Thailand ปี สองพันสิบหก อีกด้วย เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนสตรีวิทยา สอง ที่เรียกว่าเป็นสาวกิจกรรมตัวแม่เลยก็ว่าได้ เพราะไม่ว่าจะมีงานอะไร เธอก็มักจะมีส่วนร่วมกับโรงเรียนอยู่เสมอ โดยตอนนี้เธอศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตโดยเธอมีช่อง YouTube ที่ชื่อว่า คำสิงห์ Family มีผู้ติดตามมากกว่า สาม ล้านซับ ซึ่งเป็นผลงานจากการทำช่องมาตั้งแต่ช่วงปิดเทอมชั้นม หก เพื่อนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของเธอนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวที่สวยและมีความสามารถมากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกสาวฮีโร่เหรียญทอง เบสก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆ อยู่บนความสำเร็จของคุณพ่อ เพราะเธอก็อยากที่จะช่วยครอบครัวแบ่งเบาภาระด้วยเหมือนกันด้วยการทำงานไปเรียนไปตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรหรืองานถ่ายแบบ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยให้เต็มที่ เพื่อหาเงินใช้เองตั้งแต่เด็ก เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่มากเกินไปนั่นเอง